นะครับท่านผู้ชมครับ ข่าวต่อไปเราพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดอุทัย ที่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ย นะครับ ขโมย นะครับเขาเข้าไปขโมยเงินในบ้านพักของเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรจังหวัดอุทัยธานี และไปขโมยในบ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่เป็นสาวๆ ถึง3รอบด้วยกัน นะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะ เมื่อวันที่ 11 นะครับ สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจตำบลเขากวางทองอำเภอบ้านฉางจังหวัดอุทัยธานีครับเขาก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดอุทัยธานีหมู่ที่ 5 ตำบลเขา กวางทองอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัย ว่ามีคนร้ายเนี่ย บุกเข้าไปในห้องพักของเจ้าหน้าที่ แล้วก็ลักเงินสดพร้อมนาฬิกามูลค่ารวมทรัพย์สินไปทั้งหมดเนี่ยหลายหมื่นบาท หลังได้รับแจ้งครับร้อยตำรวจตรีเยี่ยมไม้สนหัวหน้า ตำรวจสายตรวจนะครับตำบลเขากวางทองพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธร บางแกรก ลงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับเป็นห้องแถวยาว2ชั้นพบเจ้าหน้าที่หญิงของศูนย์วิจัย นะครับหลายคนเลยพร้อมกับผู้เสียหาย ทราบชื่อต่อมาว่านางสาวเรนูบุญผาสุข พนักงานของศูนย์วิจัยยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากนั้นก็พาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบที่บริเวณหลังบ้านที่คนร้ายเนี่ยงัดลูกบิดประตูเข้าไปในบ้าน พบมีดทำครัว ปลายงอนทิ้งไว้เป็นหลักฐานนะครับบนโต๊ะหนึ่งเล่ม จากการตรวจสอบหลังบ้านนั้นนะครับเป็นห้องที่ติดกันเป็นแถวยาวๆครับข้างหลังเนี่ย เป็นห้องแล้วก็เป็นป่าลึก ทึบมากนะครับหลังจากนั้นนะครับนางสาวเรโนผู้เสียหายก็ได้พาเจ้าหน้าที่เข้าไปดูในห้องครัวด้านหลังเนี่ยนะฮะโดยบอกกับทางเจ้าหน้าที่ว่าตนเองเนี่ยได้ออกไปจากห้องแล้วก็ดันประตูไม่สนิทครับเพราะก่อนมันฝืดทำให้คนร้ายเนี่ยงัดลูกบิดเข้ามาได้ง่าย นะครับพอเข้ามาตรวจสอบที่กระปุกออมสินมาเขย่าดูเนี่ยตังหายไปหมดแล้วนะครับ และมันมีข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของพนักงานด้วยกันชื่อว่านายเอนามสมมุติเนี่ยซึ่งเป็นพนักงานประจำของสำนักงานซึ่งมีประวัติเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและก่อนหน้าวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเคยเข้าไปลักเงินในสำนักงานของเจ้าหน้าที่โดยเข้าไปลักเงินที่โต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งกล้องวงจรปิดในสำนักงานนั้นจับภาพไว้ได้ตอนที่เดินเข้าไปนะครับจากนั้นทางหัวหน้าก็ได้เรียกนายเอเนี่ย ไปพบนะครับและได้พูดคุยเกี่ยวกับยาเสพติดที่ติดอยู่และเกี่ยวข้องกับเรื่องเข้าไปลักเงินในโต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่โดยนายเอนามสมมุติเนี่ยให้การรับสารภาพว่าตนเองเนี่ยได้เข้าไปลักเงินจริงซึ่งทางหัวหน้า ก็ให้นายเอเนี่ย ไปปรับปรุงตัวเสียใหม่และให้เลิกเสพยาบ้าส่วนด้านนางเรนูผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่และอาศัยอยู่ในบ้านพักดังกล่าวเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้ก็ให้ชุดสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจเนี่ยหาเบาะแสเกี่ยวกับลายนิ้วมือของคนร้ายที่เข้ามางัดขโมยแล้วมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ นะครับว่าจะเป็นคนในหรือคนนอกกันแน่ที่มาลักขโมยในครั้งนี้เนื่องจาก แถวบ้านพักเนี่ยของเจ้าหน้าที่ไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับไม่สามารถจับใครได้เลยนะ นะฮะ
บ้านบ้าน ทีวี